สวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองท่าน สวัสดีสี่ร้อยยี่สิบห้าท่านครับ สวัสดีหนึ่งพันห้าสิบสี่ท่านครับ สวัสดีสองพันสามร้อยสามสิบสองท่านครับ สวัสดีสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านครับ สวัสดีสามพันแปดร้อยห้าสิบหกครับ สวัสดีสี่พันสามร้อยสี่สิบหกสวัสดีสี่พันเก้าร้อยแปดสิบหกครับ สวัสดีห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดครับ สวัสดีห้าพันเก้าครับ สวัสดีหกพันสี่ร้อยยี่สิบสี่คนครับ สวัสดีหกพันเจ็ดร้อยสิบเก้าท่านครับ สวัสดีหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดท่าน สวัสดีเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสองท่านครับ สวัสดีเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสามสวัสดีเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสามสิบสามสวัสดี
ไม่ถึงหมื่นพี่อย่าหยุดนะ
สวัสดี แปดพันหนึ่งร้อยสวัสดีแปดพันสองร้อยเก้าสิบครับ สวัสดีแปดพันสี่ร้อยท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีแปดพันห้าร้อยแปดสิบเก้าท่านครับ สวัสดีแปดพันเจ็ดร้อยท่าน สวัสดีเจ็ดพัน แปดพันเจ็ด นับไปนับมาลดลง สวัสดีแปดพันเก้าร้อยแปดสิบหกท่านครับ สวัสดีเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าท่านครับ
พี่ไล่ไม่ผิดทางเลยนี่
ทำไม
พี่ต้องมาทางนี้ดิ
เอาเป็นไง
โอ้ยเชฟดิ
โอ้เชฟเดี๋ยว
บังเชฟดิ
ถ้าถึงหนึ่งหมื่นท่านผมจะให้ไปดูหน้าเชฟเรานะครับวันนี้ สวัสดีเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบแม่งลดลงเลยวะบอกว่า ถ้าถึงหมื่นจะไปดูหน้าเชฟ <laughs> สวัสดีเก้าพันเจ็ดร้อยท่าน ผมเรายังเป็นสีดำอยู่นะครับ เพื่อจะไปถ่ายพลังวิเศษ เก้าพันแปด มา เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เก้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด หนึ่งหมื่น ตอนนี้เราอยู่กับเชฟป้อม <laughs> เชฟอะไรวะ
เชฟเปียก
เชฟเปียกของเรานะครับทำกับข้าวบ้านซอยตัน
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
นี่ อันนี้คือเห็ดอะไรครับ อันนี้คือเห็ดธรรมดาพื้นบ้านของเรานะครับนี่
ใช่ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
อันนี้คือเห็ดละโงกนะครับทำตามภาษาบ้านเรา ไอ้ไอ้ออกมาทำไมวะ แต่เห็ดละโงกนะครับ ตามภาษาบ้านเรา เห็ดละโงกเอามาจากป่านะครับ เวลาที่เราไปเก็บเห็ดอยู่ในป่า อ้าวอะไรตัวหน่อย
คือ
อะไร
คือตอนแรกผม
สารภาพผิด
อาบน้ำแล้วนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
อ่าสารภาพผิด
คือผมอาบน้ำแล้วผมจะ ผมจะแกะเพลงนิดหน่อยพักผ่อนนะครับเขาก็มาจากไหนไม่รู้
อืม
เอาลูกชิ้นมา เอากับข้าวมา แล้วก็มาทำคือสรุปแล้ววันนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้นอนนะทุกคน
อ๋อ
คือเมื่อวานนะเมื่อวานผมจะบอกให้
อ่าเมื่อวาน
เมื่อวานพี่นุ้งก็ชวนไปเตะบอลจะไม่ได้นอนวันนี้จะนอนเต็มที่พรุ่งนี้ตื่นเช้าไปงาน
เอ้ย
พี่ก็มาทำกับข้าว
คุณกำลังว่าผมมากวนคุณเหรอ
ไม่ได้กลัวหรอก แต่มันมันอะไรจะมา
คุณโจเขาหิวข้าว
มันอะไรจะเหมาะเจาะทุกอย่างขนาดนี้ พี่ไม่มีเวียกมีงานหรือไง
<laughs> วันนี้พี่ว่างไอ้แม่งพี่ไปทำสีผมทั้งวันเลยวันนี้ครึ่งวัน
อ๋อ
เนี่ย
สรุปสีอะไรนี่
ล้างออกมันจะเป็นเขาบอกว่าใส่อีกสอง
เฮ้ยที่ว่ะ ที่ที่ที่
ใส่อีกสองรอบมันจะเป็นสีเทา
เดี๋ยวเจอเจอ เออเจอกันเจอกัน
เจอกันอะไรอีกนานปีหน้า
เจอกันสีสีนี้ เดี๋ยวถ่ายปานี้เสร็จก่อน
วันนี้เรามา
เอาเอาเต็มที่
ผัดไข่
ทางนี้ทางนี้พี่
เอาเอาเชฟเปียก เต็มที่ อันนี้คือ ผัดอะไรวะผัดผักทำไมเขาใส่พริกอ๋อพี่ลืมเอาอันนั้นมานี่หว่าใช่ไหม
อะไร
หอมใหญ่หัวหอมหัวอะไรไม่ได้เอามา
ดี ใส่ใส่ทำไม
ไอ้ ดอกกระหล่ำ โอ้ผัดเห็ดนะครับ
เราก็จะทำเมนู
เขาใส่นี้ด้วยเชื่อพี่มะเขือเทศพี่รู้ว่าน้องจะทำ หั่นใส่เลย
ไอ้มา
เฮ้ยถามทุกคนก็ได้เพราะผัดผักเขาใส่มะเขือเทศเชื่อพี่ไม่เชื่อพี่จะเชื่อใครวะ
น้ำน้ำ
ไม่เชื่อพี่จะเชื่อใคร
ดูครับ
เนี่ย
เต็มที่ที่ เต็มที่ที่นะไม่ต้องเกรงใจนะ
เต็มที่เลย โอ้ไม่ต้องเกรงใจวะ ไอ้ออฟเนี่ยมันไม่ต้องเกรงใจวัยรุ่นเมกา เอ้ยอะไร
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ปองไงแต่ของ ใช่เหรอใช่อะไรเนี่ย ผมเป็นวัยรุ่นเมกา ไปไปช่วยปลามังกรก่อนขนมต้มจะเอาไปกินแล้ว ผมบอกแล้วว่าปลามังกรมันกินไม่อร่อยแต่ปลาซิวอ้าวของผมน่ะอร่อยมาก โปริโป้สวัสดี โอป้ากินแกงเห็ดละโงกเอา เพราะว่าแกงเห็ดละโงกไม่เหมาะกับเรานะ งอน้อยใจคืออะไร
ยังไม่เป็น
น้องหมังน้องใจสวัสดีครับ
เช้านี้ผมก็ได้ต้มกินเนาะ เพราะว่าแกงไม่เป็นนะ
โอ้ได้ต้มกินเอาแกงไม่เป็น
อ่าดูดู
แต่ ชวนน้องนกด้วย มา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 แบบกระทันหันครับวันนี้ เพราะว่า หิวข้าวน้องโจก็ชวนมากินข้าวนะครับวันนี้
โอ้น้องโจชวนมาเลย
น้องโจน้องโจน้องโจ พี่ก็เอาของมาให้น้องโจทำกินไง
เออเอา
น้องโจว่าเห็นละโงกมันอยู่ในตู้เย็นนานแล้ว
เออ
เออ
กินกินเดี๋ยวผมจะนั่งให้กำลังใจ
เอ้ยไอออฟทำกับข้าวดีวะ
ผมไม่ไหวแล้วผมต้องนั่งเฉย
ทำไม เอ้าวันนี้คุณแสดงไปกี่ฉากวันนี้
ๆหลายฉากอยู่นะวันนี้ก็แบบมีแบบแอคชั่นด้วยนะก็สู้สู้มาก
อืม อืม
ก็ไม่มีไม่ใช่ว่างเนาะไม่ได้ว่างอ่ะ
ไอ้
ไม่ได้ว่าง
นี่มันกำลังบอกว่าใครว่างวะโจ
ที่จะมานอนดึกๆทำกับข้าวดึกๆดื่นๆอย่างนี้นะ
โจ โจพี่บอกอะไรทำกับข้าวดึกๆ
เอา
เอา
ใครชวนใครชวน
เอา
แล้วพี่ขอโทษ
เนี่ยผมก็ต้องได้มาทำให้พี่กิน
โอ้ทำผมไม่รอ คือคือในตามความเป็นจริงนะครับที่ผมไปทำผมก่อนคุณนุกใช่ไหม คือ เราจะเป็นหนูทดลองให้คุณนุกว่าทำแบบนี้มันดีนะทำแบบนี้มันไม่ดีสีนี้มันไม่สวยคือเราจะเป็นหนูทดลองให้คุณนุกก่อนแล้วว่าวันที่สิบแปดค่อยไปทำใหม่ <laughs> ป๋องสีเหลืองๆอ๋อ อันนี้เป็นไม่มีน้ำตาลนะผมไม่มีน้ำตาล
เลมอนโซดา
เลมอนโซดา
เป็นของโปรด
ของโปรดของออฟสเต็กฟัสเหรอ
คือไม่ไม่โปรดหรอก ก็ผมชอบกินพี่ซีก็ส่งมาให้เยอะก็มีแบบกินหมดบ้างไม่หมดบ้างมันเยอะ
เออ
ก็กินอยู่นะ
เออ เลมอนโซดานะครับสำหรับใครที่ อาจจะเข้าใจผิดว่าเรากินเบียร์สิงห์
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ เรากินเลมอนโซดา ทำไมมีเห็ดกินวันนี้มันน่าเห็ดเหรอ มันไม่ใช่เห็ด แต่เห็ดมันเกิดขึ้นในฤดูฝนนะ
พอฤดูฝน ร่วม
อ่าฝนตกน้ำท่วมนะครับ
เอาไปใส่
ใช่เหตุผลดีเพราะผมอยากเป็นหนูทดลองเพราะว่าถ้าผมทำสีนี้มาปุ๊บเห็นไหมมันอาจจะดำเกินลูกเธอโดนเขาอาจจะไม่ชอบ อืมใช่ไหมล่ะ
โอ้ย เอ้า มันก็เป็นน้ำตลอดเลยครับไม่ได้เฮ็ดจักเที่ยเลย
ยัง
ซอสหอย
เอ้าเครื่องปรุงบานนี้เริ่มสิว่ามีหยังหรอบ่
ไม่มีไม่มีพี่ไม่เอาเครื่องปรุงมาด้วย
เอ้าทำไมไม่ไปผัดบ้าน พี่เลยให้มันเสร็จ ส่ง